สวัสดีครับเจ๊แพรสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ
เจ๊แพรล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
ได้เวลาแล้ว
สวัสดีเจ๊แพรค่ะ
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
ครับ
ช่วงปีใหม่ไม่ได้ตาม โอ้ได้ยินข่าวว่าเข้าอยู่เนาะครับ
ค่ะ เข้าบ้านเข้าศูนย์สอง ศูนย์สองตรงตรงเลย
ไม่เด็ด
แต่ตรงๆเลยบอกครับ
อืม
จ้า
เจ๊
วันนี้เข้าศูนย์สองแล้วก็ถือได้หลายเพราะกันได้หลายป่ะครับบางเนี่ย
ได้อยู่จ้า ได้พอได้ป่นอยู่พอได้ป่น
อืม คนเลย เดี๋ยวบาทนี้ฮะจะมาเบิ่งเห็นเจ๊แพ้บอกว่าเกินเกินไปแล้วตอนนั้นคือจับคู่
ผักหลายพวก แบ่งผักก่อน แบ่งผักออก
เนาะเด่นตัวใดครับ เด่น
เด่นศูนย์กับหกจ้างวดเนี่ย
เดี๋ยวเข้าแบ่งผักเก็บทุกคนหน่อยไหม
ศูนย์กับหก
มันหลายคน
เด่นศูนย์กับ
อ๋อเมื่อวานเรามาเจอ
หก
อืมไว้
เจ๊แพรเนาะครับเนาะคนไทยโตเย็นวันนี้นัดมา
ค่ะ อืม
บรรยากาศ
ตามนัดนะครับ เจ๊แพรมาตามนัดนะครับเขาจะมาจับคูสามโตสองโตให้นะครับ
บรรยากาศ
เด่นมีตัวไหนครับ
อืม
ศูนย์
ศูนย์กับหกนะครับ
ศูนย์กับหกจ้า
ศูนย์กับหก
เจ๊แพรให้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับเด้อศูนย์กับหกนะครับ
วันนี้อาจจะเบิ้ลเด้อค่ะ
โอ้ชอบเบิ้ล
มักมักเบิ้ลในงวดเนี่ยอาจจะเบิ้ลอยู่เพราะว่าสถิติเคยเคยเคยเบิ้ลถ้าออกท้ายสองยามใดมีแต่เลขเบิ้ลยามนั้น
อืม
เก็บตังค์นะมันเงียบเลยเนาะ
จับคู่สามตัวนี่มีจากชุดครับผม
มีสองชุดจ้า
ไม่เกียตังค์แล้วรู้นะ
ชุดแรก
เก้าศูนย์สาม
เก้าศูนย์สาม FC ก็ใจเย็นๆนะครับ
สองหกสาม
สองหกสามเป็นว่าเนาะ
จ้า
จับคู่นะครับ ชุดสองตัวมีกี่ชุดครับ
มีหกชุดจ้า
หกชุดนะครับ
มีศูนย์สามศูนย์ศูนย์
อืม อ่า เดี๋ยวก่อน
ศูนย์เก้า
อ่าใจเย็นๆนะครับศูนย์สามศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้านะครับ
เก้า
วันนี้เรานัดจัดคู่ก็ถือว่าโค้งสุดท้ายแล้วนะครับเนาะ
มาตามนัดเนาะเจ
อ่า
เฮ้ย
เนาะ
มาตามนัดจ้ามาตามนัดย้านเพิ่นว่า
ครับ
แล้วอะไรอีกครับ
หกมีหกสาม
หกสาม
หกหกหกเก้าจ้า
หกสามหกหกแล้วก็หก
หกเก้า
เก้าตัวเน้นตัวย่ำตัวฝันตัวอย่างมีซอยอีกบ่ครับ
มักก็คือมักศูนย์สามจ้ะ
อืม
มักศูนย์สาม
วงแดง
เดี๋ยววงกลม FC นะครับเนาะ
จ้ามักศูนย์สาม
วงแดงแดงๆไปเลยเนาะศูนย์สาม
ครับ
แต่ว่าก็ใกล้มื้อก็รอความฝันก่อนจ้ะ
อืม
รอความฝันงวดมาหั้นเพิ่นก็ฝันได้สองศูนย์ตรงเลย
ครับ
แต่ว่าบ่ซื้อเดะสองศูนย์ไปซื้อศูนย์สองเพราะว่าเลขเจ้าของมาศูนย์ก็เลยเอาแต่ศูนย์สอง
ได้ตรงเป๊ะนะครับเนาะ
ตรงเลย
ครับ
ถ้าได้ถ้าถ้าฝันมาจั่งซั้นเราต้องจับเอาหลักของเจ้าของบ่ได้กลับเลยซื้อศูนย์สองเลย
เอาเบอร์โทรให้ FC แบบเจ๊แพร
บ่จ้า เพิ่น FC มีใน LINE อยู่
ครับ
เพิ่นมีใน LINE อยู่ เดี๋ยวเพิ่นสิ
เจ๊
ศูนย์
ถาม
แพรเพิ่นกับบ่ได้สะดวกนะครับเพิ่นบ่พร้อมให้เบอร์โทรนะครับ
สามสองหกสาม
เพราะว่าเจ๊แพรเพิ่นก็ทำงานนะครับ ครับ
วงแดงแดงๆเพิ่นว่า
ครับ เจ๊แพรล้านเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับเด็กเด่นนะครับเจ๊แพรเป็นให้ศูนย์กับหกนะครับ ชุดเน้นตัวแรกก็ครับสองตัว
เน้นเน้นก็ซื้อศูนย์สามจ้ะ
ศูนย์สาม
จ้า มักศูนย์สามแต่ว่า
ครับ แสดงว่าสามตัวก็เก้าศูนย์สามโอเค
จ้า แต่ว่าก็บ่แน่เด้อ อันนั้นเลขเบิลนะจ้ะ
ครับ
ย้านเบิลมานะ
มักตัวใดครับเด็กเบิ้ลเนี่ย
เบิลก็ศูนย์ศูนย์กับหกหกล่ะจ้ะ
ศูนย์ศูนย์กับหกหกนะครับ
จ้า
อย่าลืมนะครับ อ่ะ
เอาท่านผู้ชมเบิ่งแล้วล่ะมาถึงก้อนคางแล้วเพิ่นว่า ยื่นให้เพิ่นแหน่นะ
อ่ะสำหรับความฝันของเกแพรนะครับ ให้รอติดตามนะครับ
จ้า จ้า
โค้งสุดท้าย
จ้า เดี๋ยวสิมาโทรบอกดอกจ้า
ครับ เดี๋ยวเจแพรมันจะโทรบอกนะครับ FC รอคอย
ถ้าถ้าฝันนะถ้าบ่ฝันก็แล้วไปนะจ้ะ
ครับ FC รอคอยความฝันกับเจแพรด้วยครับเด้อ
แต่ว่าปีใหม่มานี่ก็ถูกซุงวดเดะ แต่ถูกบ่หลาย
ครับถือมาตลอดเปล่าครับ
อืมถูก ถูกแต่ปีใหม่มาเลย ปีนี้ก็ถือว่าดีอยู่
อ่ะพร้อมนะครับ
จ้ะ
เตรียมแคปหน้าจอนะครับอ่ะสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของเจ๊แพรล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
ถือบ่ล่ะเจ๊แพ้ ชัดเจนอยู่เนาะ
อ่ะสำหรับเด็กเด่นนะครับ เด่นศูนย์กับหกนะครับ เด่นศูนย์กับหกสำหรับแนวทางสามตัวนะครับเก้าศูนย์สามวงกลมสีแดงๆคือชุดเน้นด้วยครับเด้อเก้าศูนย์สามนะครับ ตัวกันห้ามตัดทิ้งนะครับ 263 นะครับสำหรับแนวทาง 3 ตัวนะครับ 2 ตัวจะมี 03 00 09 63 66 และ 69 นะครับสำหรับคนทุนน้อยนะครับ เจ๊แพรวงกลมให้ 03 00 และ 66 นะครับ
ตัวเด่นตัวจัดชุดงบหน่อยนี่สำหรับคนทุนหน่อยแน่เจ๊
ก็วงกลมแดงๆน่ะจ้ะ
หมูกลมแดงๆ
จ้ะ
ตัวใดครับสามตัว
สามตัวเก้าศูนย์สาม
ครับ
สามตัวเก้าศูนย์สาม
สองตัวเหรอครับ
ศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์หกหก
อืมเห็นบอกว่ามีว่าเพิ่นมีเบิ่นเนี่ยเพิ่
ศูนย์สามศูนย์
เน้นเน้น
นมั่นใจเบิ่นนะ
ศูนย์หกหก
เน้นเน้น
เน้นเน้น
บอกเน้นๆเบิ่นเลย
จ้า เพราะว่าคิดว่าสิออกเบิดแล้วตัวเนี่ย
เออ
อืม
เจ๊แพรหนึ่ง
ให้แคปหน้าจอ นะครับ
กุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าครับผม
เจ๊แพรคิดว่าจะมีเบิ้ลนะคะงวดนี้
มีเบิ้ลมีเบิ้ลยังไงก็เบิ้ลมันว่า
อ่าชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ FC
ก็บ่หลายตัวนะครับสำหรับชุดของเจแพ้กับเด่นศูนย์เนาะเด่นศูนย์กับหกเด่นศูนย์กับหกหกหกที่เด่นก็คือน่าจะเป็นหกสามนะครับ กับหกหกกับหกเก้าถ้าศูนย์ที่เด่นก็คือศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้า
ครับ
เรากะศูนย์
อ๋อมีศูนย์อีก
สามนะครับอ่ะกับทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเนาะ
ครับ
ท่านผู้ชมก็ได้นะครับ ให้พิจารณาเอาเนาะแต่ว่าเพิ่นมั่นใจตัวใดนั่นก็คิดว่ามั่นใจอยู่หรอกเนาะ
จ้า
มั่นใจบ่ครับงวดนี้
มั่นใจ ถ้าได้ฝันมื้อสุดท้ายแฮ่งสิมั่นใจ ถ้าฝันได้แบบนั้น เดี๋ยวสิบอกใหม่นะ
อืม
แต่ว่ามักมักคือแต่มื้อออกพู้นเดะมักศูนย์สามเนี่ย เลขออกปั๊บนี่มักเลย
อ๋อ
มักต่องวดบ่ค่ะ
จ้า มักต่องวดเลย มักศูนย์สาม เลขออกปั๊บนี่คิดในใจโอ้ มักศูนย์สามต่อไปแท้น้อซั้นดอก
จั่งใดก็มีศูนย์บ่ค่ะเจ๊
จ้ามีจ้า
จังไหนคือมากฮอดศูนย์ศูนย์บัด
บ่รู้มัน มันเป็นเลขเบิล ถ้ามันมาก็คือมาในหลักของมัน
อ๋อ
หลัก หลักศูนย์กับหลักหกอะ
ครับ
ถ้ามันมาก็ต้องมาศูนย์ศูนย์ เคยถูกอยู่เดะศูนย์ศูนย์ฮอดสามตัวพู้นเดะ
ครับ
มันออกห้าร้อยงวดนั้น
อ๋อ
เคยถูกฮอดสามตัวพู้นเดะศูนย์ศูนย์
เราก็มาอหย่างก็ศูนย์อหย่างก็เน้นศูนย์นี่คือให้เน้นศูนย์
ศูนย์ศูนย์กับศูนย์สามนั่นล่ะ
ศูนย์ศูนย์กับศูนย์สาม
จ้า
อืมมาแข่งไปหยิบจับลอตเตอรี่ไปได้อพี่น้องเนาะ
ครับ
นะครับอ่ะ
เฮงๆรวยๆครับ
ก็ขอขอบคุณเจ๊เพนะครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณเจ๊แพร
อ่า
ขอบคุณค่
มากค่ะ
ครับ ส
ะ
สำหรับ
วัสดีมี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ